ที่ได้ติดตาม ซึ่งไม่ใช่ว่าเป็นการติดตามด้วยความรู้สึก แต่เป็นการติดตามทางสถิติ นะครับ ที่ทั้งกรมการค้าภายในและก็ในหน่วยงานของกระทรวงพาณิชย์ได้ติดตามนะครับ ซึ่งเกิดจากการที่หลายฝ่ายในคณะรัฐบาลได้ช่วยกัน หลายกระทรวง แล้วก็ในส่วนกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเราก็ได้เข้าไป จับมือกับ กรมปศุสัตว์จับมือกับกระทรวงมหาดไทยจับมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสต็อกนะครับ แล้วก็ติดตามโดยใกล้ชิด แล้วก็ดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิดกฎหมายถ้าพบ อันนี้ก็คือสิ่งที่ ก็มีส่วนช่วยให้ ใครคิดฉวยโอกาสเนี่ยก็ชะงัก เพราะว่ามีการดำเนินคดีจริง แล้วก็มันได้ไม่คุ้มเสีย นะครับสำหรับคนที่คิดจะทำอย่างนั้น เพราะนั้นขณะนี้ประกอบกับมาตรการกระทรวงพาณิชย์ในการเจรจากับสมาคมผู้เลี้ยงหมู แล้วก็ห้าง ต่างๆ ร้านค้าต่างๆ โรงชำแหละ เราก็ได้ข้อสรุปร่วมกันว่าจะตรึงราคาหมูเป็นไว้ที่กิโลละ ไม่เกิน 100 ถึง 110 บาท ซึ่งขณะนี้ก็ราคาลดลงมาแล้วสำหรับราคาหมูเป็นลงมาอยู่ที่ประมาณ 104 บาท แล้วก็ขณะเดียวกันถ้าราคาหมูเป็น 100 ถึง 110 หมูเนื้อแดง ก็ไม่ควรที่จะเกิน 200 ถึง 210 บาทโดยประมาณ ซึ่งหมูเนื้อแดงนี่ทำไมต้องพูดหมูเนื้อแดง เพราะหมูเนื้อแดงเป็นหมู เนื้อที่ใช้เปรียบเทียบราคามาตรฐานกลาง เหมือนไข่ก็จะเทียบไข่เบอร์ 3นะครับเป็นต้น ส่วน3ชั้นถ้าจะบอกว่าทำไมไม่200อันนั้น3ชั้นก็จะแพงกว่าหมูเนื้อแดง นะครับ แต่ว่าบางส่วนก็จะถูกลงไปอีกสำหรับเนื้อหมูบางประเภท มันก็มีบวกขึ้นหรือลดลง แต่ว่าหมูเนื้อแดงถือเป็นมาตรฐานกลาง คือเนื้อสะโพกกะไหล่ นะครับ
เท่ากับว่าภาพรวม
เช่นผู้บริโภคพบเห็นการฉวยโอกาสที่ไหน หรือว่าพบเห็นการกักตุนสงสัยช่วยแจ้ง 1569 นะครับ ซึ่งเป็นสายด่วนที่พร้อมเปิดรับ แล้วก็ทุกคำแจ้งของท่านจะได้รับการสนองตอบ คือจะมีการส่งไปให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานทั้งหมดไปตรวจ แล้วก็ขณะนี้กระทรวงพาณิชย์ในเฉพาะในส่วนกลาง ก็ตั้งหน่วยเฉพาะกิจแล้ว 55 หน่วย นะครับ ส่วนที่กำลังกันกับทุกกระทรวงเนี่ยลงไปตรวจสอบ ไม่นับในต่างจังหวัด ซึ่งก็จะมีทีมงานผู้ว่ากับพาณิชย์จังหวัด แล้วก็ปศุสัตว์จังหวัดอยู่ด้วย เดี๋ยวผมจะไปเปิดงานตรุษจีน